มีเวลามาเติมเต็ม พื้นฐานชีวิตไว้ ความรู้คือหัวใจในอนาคต เรียนรู้ตลอดเวลา เปิดมาดูช่องนี้ ความรู้มีให้ดูฟรีๆที่รายการ ติวเข้มเติมเต็มความรู้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน กลับมาพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ และเบสนพธิราเอกสิทธิชัยกันอีกครั้งค่ะ ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยง ทางสถานี ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการแห่งนี้ค่ะ ก็ประกาศผลการสอบแกดแพดครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2556 กันไปแล้วนะคะ เบสและพี่ๆทีมงาน ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆม.6 ที่ได้คะแนนดีสมกับที่ตั้งใจอ่านหนังสือกัน ส่วนพี่ๆที่ทำข้อสอบพลาดไป ไม่เป็นไรนะคะ ยังมีการสอบครั้งหน้าที่จะให้แก้ตัวกันได้อีก และสำหรับพี่ๆม.6 ที่เรียนอยู่ในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานกศน โรงเรียนพนิชยาการและวิทยาลัยนาฏศิลป์ ในเวลานี้สถาบันทดสอบทางการศึกษาหรือสทศ.กำลังเปิดรับสมัครสอบ O-NET เทียบเท่ามัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ค่ะ เปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2555 นี้ พี่ๆ คนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสอบก็รีบกันหน่อยนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ คลิกเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสทศกันเลย และสำหรับรายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
เริ่มต้นก่อนเลยครับ วิธีการเขียนสูตรโครงสร้างเนี่ยพี่มีหลักง่ายๆให้ดังนี้หนึ่งให้ทำการเลือกอะตอมกลางขั้นที่หนึ่งนะเลือกอะตอมกลางอะตอมกลางต้องเป็นอะตอมที่มีค่า En น้อยที่สุดที่ไม่ใช่ไฮโดรเจน
วิทยาศาสตร์พื้นพิภพก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกนะคะ ในตอนนี้ก็คือเราแปลมาจากภาษาอังกฤษว่า Earth Science ซึ่งเราต้องเรียนเกี่ยวกับ บรรยากาศภาค ธรณีภาค อุทกภาคก็คือน้ำนะคะ แล้วก็ชีวภาคก็คือเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต
ได้เวลาของช่วงห้องติวเข้มกันแล้วค่ะ ในวันนี้เราจะได้ทบทวนวิชาเคมีกับอาจารย์ไตรรัตน์ อวิคุณประเสริฐ ใครยังไม่มีเอกสารประกอบการรับชมก็ไปดาวน์โหลดกันนะคะ ที่ www.etvthai.tv หรือที่ www.ceted.org ค่ะ ตอนนี้เราไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใน ส่วนของชั่วโมงนี้เราจะมาดูกันในส่วนของพันธะเคมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเนื้อหาของพันธะโควาเลนต์ตัวนี้ถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญมากๆเริ่มต้นที่พันธะโควาเลนต์น้องหลายคนมีคำถามมากในส่วนของการเขียนสูตรโครงสร้าง ทั้งสูตรโครงสร้างแบบจุดและสูตรโครงสร้างแบบ เส้น และสูตรโครงสร้างแบบ3มิติมาเราจะมาทบทวนในหัวข้อนี้เน้นเน้นเต็มเต็ม เงยหน้านะ มา เริ่มต้นก่อนเลยครับ วิธีการเขียนสูตรโครงสร้างเนี่ยพี่มีหลักง่ายๆให้ดังนี้หนึ่ง ให้ทำการ เลือกอะตอมกลาง ขั้นที่หนึ่งนะเลือกอะตอมกลางอะตอมกลางต้องเป็นอะตอมที่มีค่า En น้อยที่สุดที่ไม่ใช่ ไฮโดรเจน มีค่า En น้อยที่สุดที่ไม่ใช่ไฮโดรเจน ค่า En ที่เราเคยท่องๆกันมาเร็วเรียงตามลำดับก็จะเป็นจากมากไปน้อยเป็น F ตัวต่อมาเป็น O ต่อมา Cl ต่อมา N ต่อมา Br ต่อมา I จุดจุดจุดไปเอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็ไล่ไปเลยหมู่7จะมีค่า En มากกว่าหมู่6 6มากกว่า5 5มากกว่า4 4มากกว่า3ไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองสิ่งที่ต้องรู้อีกนิดนึงคือคลอรีนกับไนโตรเจนจะมีค่า En ใกล้กันมาก เอาเป็นว่าแทบจะเท่ากันเลยแต่ Cl ยังมากกว่า N อยู่เล็กน้อย ต่อมา ขั้นตอนที่2ให้ทำการวางอะตอมริมรอบอะตอมกลาง ทันไหม อะตอมริม ถ้าอะตอมริม เป็นธาตุที่อยู่ หมู่ถ้าเป็นไฮโดรเจนก่อนก็ได้ถ้าเป็นไฮโดรเจนให้ใส่พันธะเดี่ยว ถ้าเป็นหมู่7พี่เขียนอย่างนี้นะหมู่ 7A นะขออนุญาตเขียนอย่างนี้ถ้าเป็นหมู่ 7A ให้เขียนพันธะเดี่ยวแล้วเติมจุดอีก6จุด ถ้าเป็นหมู่6หมู่ 6A ให้ใส่พันธะคู่แล้วเติมจุดอีก4จุด ถ้าเป็นหมู่ 5A ใส่พันธะ3แล้วเติมจุดอีก2จุด ได้ไหม มาเรามาดูตัวอย่างก่อนนะ ตัวอย่างแรก เราจะมาดูการจัดเรียงของธาตุ โมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ละกัน CO2 เริ่มต้นตัวไหนเป็นอะตอมกลาง ตัวไหน C ชัวร์ 1,000,000% เขียน C อยู่ตรงกลางเขียน O ล้อมรอบเพราะเป็นอะตอมริม ออกซิเจนอยู่หมู่6ใส่พันธะคู่เยี่ยมมากแล้วก็เติมจุดอีก4จุด O ตัวริม ก็เติมพันธะคู่แล้วเติมจุดอีก4จุด ได้ไหมเสร็จแล้วขั้นถัดมาให้ทำการเช็คอะตอมกลาง เช็คอะตอมกลางเร็ว น้องครับเงยหน้าดูก่อนเร็ว จุดตรงนี้ พันธะคู่แสดงว่ามีจุดอยู่ทั้งหมดกี่จุด เฮ้ยพันธะคู่มีจุดอยู่4จุดแสดงว่า2จุดเป็นของออกซิเจนอีก2จุดเป็นของคาร์บอน ตัวนี้เป็นของ คาร์บอนอีก2จุดเป็นของ ออกซิเจน คาร์บอนอยู่หมู่อะไรครับ หมู่4มีวาเลนซ์อยู่4ตัว คาร์บอนมี4อิเล็กตรอนหรือยัง4ยัง4แล้วจบไม่จบจบเสร็จแล้วให้ทำการวงอะตอมกลาง เมื่อกี้ขั้นที่2แล้วนะนี่เขียนเพิ่มขั้นที่3นะครับ ตรวจสอบอะตอมกลางเร็ว สิ่งที่ต้องเช็ครอบอะตอมกลางเลยคือจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมด ของ ตัวมันเองเงยหน้าดูก่อนเร็วเดี๋ยวตรงนี้จะงง คาร์บอน น้องครับเรากลับไปที่แผนภาพเมื่อตะกี้นิดนึง การจัดเรียงอิเล็กตรอนในแบบของกลุ่มหมอก ตัวนี้การจัดเรียงแบบกลุ่มหมอกเขาบอกเราว่าอะไรเงยหน้านะเงยหน้านะอย่าก้มนะก้มเดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะ คาบที่1มีออร์บิทัลอะไรอยู่ครับ โอ้ยโอ้ยเอามาให้ครบคาบที่1 1s 1s ใส่อิเล็กตรอนได้กี่ตัว2ตัวธาตุที่อยู่ในคาบที่1คือธาตุไฮโดรเจนกับ ฮีเลียม ถูกต้องไหมไฮโดรเจนกับฮีเลียมพี่เขียนตัวเล็กๆไว้ตรงนี้ตั้งใจเขียนนะตัวเล็กๆเรารู้กันนะ ฮีเลียมสร้างพันธะโควาเลนต์ไหม ไม่ เพราะฉะนั้นฆ่าทิ้งมันไว้ก่อนไม่ยุ่ง เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะดูมีตัวเดียวคือไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอนอยู่รอบๆตัวมันได้ทั้งสิ้นกี่อิเล็กตรอน กี่อิเล็กตรอน เฮ้ยรอบๆมันทั้งหมด2อิเล็กตรอนเกิน2ได้ไม่ได้ เป็น3ได้ไหม เป็น1ได้ไหม ได้แต่เป็น2จะดีที่สุดเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนสร้างได้แค่พันธะ เดี่ยวไฮโดรเจนสร้างพันธะคู่ได้ไหมครับ ทำไมไม่ได้ก็พูดง่ายๆคือถ้าจะสร้างพันธะคู่ต้องมีที่ให้อิเล็กตรอน4ตัวนอนแต่นี่มันมีที่ให้นอนกี่ตัว2ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนที่สร้างได้แค่พันธะ เดี่ยวถูกต้องครับต่อมา ธาตุในคาบที่2เฮ้ยคาบ2มีธาตุอะไรบ้างนะ ลิเธียม เบอริลเลียม โบรอนคาร์บอนไนโตรเจน ออกซิเจน ฟลูออรีนนีออน ตัวไหนไม่สร้างพันธะโควาเลนต์แน่ๆนีออนตัดนีออนทิ้งไปก่อนเลย ถ้ามันไม่สร้างพันธะโควาเลนต์ก็ช่างมันปะไรไปก่อนดูก่อนเร็วคาบที่2มีอยู่ทั้งสิ้นกี่ออร์บิทัล นับให้หมดนะ กี่ออร์บิทัล4ออร์บิทัลบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดถึง8ตัวเกิน8ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะ เพราะกฎอะไรที่อะไรอะไรก็อ้าง8เขาเรียกว่ากฎอะไรกฎออกเตปเพราะฉะนั้นธาตุในคาบที่2ใส่ได้สูงสุดคือ8เพราะฉะนั้นเราต้องอ้างอิงกฎ ออกเตป แต่มีธาตุที่ไม่มีวันจัดได้ครบออกเตปก็มีอะไรนะพวกที่ขาดออกเตปก็จะมีเบอริเลียมกับโบรอนพวกนี้ก็เป็นพวกขาดออกเตป ต่อมา ธาตุในคาบที่3ครับ ธาตุในคาบที่3มีออร์บิทัลอะไรอยู่บ้าง 3s 3p 3d ทั้งสิ้นกี่ออร์บิทัล 9 ออร์บิทัล 9 ออร์บิทัลบรรจุอิเล็กตรอนได้กี่ตัว 18 เกิน 8 ได้ไม่ได้ ได้ เกิน 18 ได้ไม่ได้ ไม่ได้ น้อยกว่า 8 ได้ไม่ได้ เกิน 8 แล้วตายไหม เกิน 8 แล้วอยู่ได้ไหม ได้ เพราะก็เตียงนอนมีไว้เหลือเฟือ เพราะฉะนั้นธาตุในคาบที่ 3จำเป็นต้องอ้างอิงกฎออกเต็ปเสมอไหม มันสามารถจัดเรียงแบบ เกินออกเต็ปได้ เงยหน้า อย่าเพิ่งจดนะ เดี๋ยวพี่จะบอกให้จดใจเย็นนิดหนึ่ง เรามาดูคำว่าเกินออกเต็ปก่อน เราจะรู้จักกับคำว่ากฎการขยายออกเต็ปพี่พูดง่ายๆนะ เปรียบเทียบง่ายๆให้ฟังว่ากฎการขยายออกเต็ปมันใช้ยังไง เรามาดูตัวไนโตรเจน ไนโตรเจนเป็นธาตุที่อยู่หมู่ไหนครับ หมู่ 5 ไนโตรเจนมีการจัดเรียงเป็น 1s 2 2s 2 2p 3 มีคนจำได้ อย่าลืมไนโตรเจนอยู่คาบ 2 หมู่ 5 แสดงว่ามันต้องลงท้ายด้วย 2p 3 นั่นเอง อันนี้คือชั้น นอกสุด เราเรียกว่าชั้นวาเลนซ์อิเล็กตรอนของธาตุกรุ๊ป A เพราะฉะนั้น ไนโตรเจน มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนที่มีออร์บิทัลอยู่ในหน้าตาแบบนี้ คืออยู่ในคาบ 2 ฟังดีๆนะ บรรจุอิเล็กตรอนอยู่แล้วกี่อิเล็กตรอนครับ 5 ตัว นี่คือ 1 2 3 4 5 ไนโตรเจน3ต้องการอิเล็กตรอน อีกกี่ตัว 3 ตัวเพื่อให้ครบออกเต็ปต้องอ้างอิงออกเต็ปไหม ต้องอ้างเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าไนโตรเจนไปอยู่กับไฮโดรเจน ไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอนอยู่แล้วกี่ตัว 1 ตัว เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนตัวนี้ต้องเอามากี่ตัว 3 เพราะฉะนั้น NH3 มีไม่มี มี ถ้าไปอยู่กับฟลูออรีนนะ ฟลูออรีนต้องการอีกกี่ตัว 1 ตัวถูกไหมแสดงว่าต้องเอาฟลูออรีนมากี่ตัว 3 ตัวก็ต้องเป็น NF3 โอเคนะ เอาใหม่ ดูต่อนะ พี่บอกว่า อยากให้เป็น NH4 อ่ะ ได้ไม่ได้อ่ะ ดูก่อนนะ แสดงว่าไฮโดรเจนเอาอิเล็กตรอนมากี่ตัว 4 ตัว นับ 1 นับ 2 นับ 3 อุ้ย แล้วอีกตัวของไฮโดรเจนจะไปนอนตรงไหนมีที่ให้มันนอนมะ ไม่มีทางที่ง่ายที่สุดถ้าไฮโดรเจน 4 ตัวจะเข้าสร้างพันธะกับ ไฮโดรเดี๋ยวตั้งสติอีกทีหนึ่ง ไฮโดรเจน 4 ตัวจะสร้างพันธะกับไนโตรเจน แสดงว่าไนโตรเจนควรจะ ถีบอิเล็กตรอนของมัน 1 ตัวทิ้งออกไปทันมากอันนี้ถ้าเราดูง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอิเล็กตรอนตัวนี้ของไนโตรเจนหายออกไปในอวกาศสมมุติ ไฮโดรเจน4ตัวเข้าไปเสียบได้ไหม ได้แสดงว่า NH4 มีในธรรมชาติไหมไม่มีตัวที่จะมีคือ NH4 บวก ทันไหม ต่อมา เราดูตัวเหมือนกัน NFC มีไม่มี ไม่มีถ้าจะมีต้อง บวก NH4 NFC 1บวก ต่อมา เอาใหม่ ไม่อยากให้มันอยู่4ตัวอยากให้อยู่เยอะขึ้นน่ะเอา5ตัว NH5 มีมะ จริงเหรอ เอาติด2บวกไปเลยนะ มีมะ ไม่น่าจะมีเนาะเพราะอะไร เอาแล้วไฮโดรเจนจะไปสร้างพันธะกับไฮโดรเจนจะไปสร้างพันธะกับไนโตรเจนตรงไหนอ่ะ5ตัว มันมีที่อยู่แค่เพียงกี่ที่4ที่สร้างเป็น5แขนได้มะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสเจอในธรรมชาติไหม ครบ octet ไหม N ครบไม่ครบ ครบหรือเกิน จริงเหรอ N มีอยู่เท่าไหร่นะ5ถูกไหมเอาชูนิ้วขึ้นมาเร็ว5 N มีอยู่5ทิ้งไปกี่ตัว2ตัวหายไป2เหลือ